0-0 ไม่แม่งนับแม่ วันนี้ที่มาของเขาแบงค์ แบงค์อามัน กูจะไปโต๊ะแปรให้
น้ำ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 นี่
อะไรวะ
เชื่อมไปไรสายไรสาย นั่นละ นี่ค่ะบอกเขาเลยเตี้ย
เลย
เด็กเขารวมกันก่อน
เขาบริการหน่อย
ไปเอา
1-2
มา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 ดอกมาเลยน้อง ไหวมามา มาลงมา
2 เท่า
ขาลอยเลยลูก
3-2 3-2นี่
4-2 เฮ้ย 3 เท่า
ไอ้นี่มีบ่เตะกินเหล้าครับ ไอ้นายกินเหล้าได้มีบ่
บ่มีบ่มีอย่าเว้าเขาทายทอดสดอยู่อย่าเว้าเรื่องเรามันบ่สุภาพมันบ่ดี เออสุราได้อยู่ สุราและเบียร์ได้ แต่ห้ามพูดว่าเหล้านะ
เฮ้ย 4-3
หาที่หาที่หาที่แซมตัวหาที่นี่
มาเลยสองคน เดี๋ยวเลย
เราไปมีของกินที่ห้องเนี่ยมาเลยเดี๋ยวเราหน้า สวยหรอ
โอ้โห วันนี้พี่เบียร์มาสดมากครับ <laughs> วันนี้พี่เบียร์ เสื้อสีฟ้าฝั่งโน้นนะฮะพี่เบียร์พี่อุ้ย แล้วก็ ไอ้ตึกนะฮะ <laughs> ฝั่งโน้นนะครับแชมป์เก่า ฝั่ง ที่อยู่ใกล้ๆกล้องนี้ก็พี่เป้นะครับ ลงไปใหม่นะฮะเมื่อกี้ พี่เป้น้องฟิล์มแล้วก็ไอ้ควายนะฮะฝั่งนี้ สวัสดีเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมในตอนนี้นะฮะแล้วก็ เพื่อนๆที่มารับชมย้อนหลังก็สวัสดี ล่วงหน้าด้วยนะฮะ <laughs> วันนี้ รับหน้าที่แทนพี่เป้นะครับพี่เป้กำลังเตะตะกร้ออยู่นะฮะ ก็เลยมาเว้าแทนนะฮะ บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าสนามอยู่ตรงไหนนะสนาม บ้านหนองจานนะบ้านหนองจานเจระแมอุบลนะ สนามจะมีทางโค้งนะแถวนี้ มาชมในเกมการแข่งขันนะครับพี่ฟิล์มเสิร์ฟไปแล้วนะฮะ มาดูลูกเตะปิ้งปลาของพี่เบียร์โอ้โห เรียบร้อยดีนะฮะลูกนี้ <laughs> พี่เบียร์นี้มาสดแล้ว เดี๋ยวผมจะลงไปล้างแค้นอยู่นะฮะ เมื่อกี้ผมลงไปผมปล่อยให้เฉยๆนะฮะ สกอร์เท่าไหร่นะตอนนี้ สกอร์เท่าไหร่ 8-7 เล่นกันที่เกม15แต้มนะฮะ ลูกนี้ ไม่ข้ามนะฮะสงสัยตะข่ายจะสูงไปหน่อยนะฮะลูกนี้ ช่วงนี้พี่เป้ก็ตุ้ยนุ้ยไปหน่อยนะฮะ <laughs> โดดไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่หรอก ไม่เหมือนตอนเป็น นักศึกษาอยู่นะฮะ พี่เป้ก็เป็น อดีต นักกีฬาทีมม.ราชภัฏอุบลนะฮะตัวนี้ สำหรับคนภาคก็พูดอะไรไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะไม่มีคำเล่านะฮะ ถ้ามีสักเป๊กสองเป๊กนี่ก็จะเว้าลื่นนะฮะ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้เป๊กนะฮะช่วงนี้ออกกำลังกายนะฮะ สลับขาเป๊กก็อยู่ฝั่งโน้นนะฮะพี่วัด แล้วก็พี่เละนะฮะ ฝั่งโน้น เดี๋ยวผมจะย้ายกล้องไปข้างๆอีกหน่อยนึงนะ เพราะว่ามันไม่เห็นสองฝั่งนะ ต้องขออภัยนะมันดิ้น นี่ โอเค ดีไหมครับ โอเคเห็นสองฝั่ง โอเค เขียนแล้ววะ ใครแพ้ครับ เอาเอ๊ะนี่อะไรพี่
คือเฮาว่านี่ ยังบ่
นี่